Gripper ที่จับชิ้นงานได้อย่างมั่นคง เที่ยงตรงและปลอดภัย มีความทนทานรองรับความต้องการในการทำงานที่หลากหลาย ทั้งเรื่องความเร็ว แรงจับยึดที่สูงจาก Zimmer ในปัจจุบันกระบวนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติยุคใหม่ ที่ต้องการความแม่นยำในการทำงานที่มีความเสถียรสูง และหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้ผลิตมีกระบวนการทำงานด้วยระบบอัตโนมัตินั่นก็คือ Gripper อุปกรณ์ในการจับและขนถ่ายชิ้นงาน Gripper Series ห้าพัน ของ Zimmer หนึ่งในผู้นำระดับโลกด้านการจับยึดและเคลื่อนย้ายชิ้นงานจากประเทศเยอรมนีที่มีประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี Gripper Zimmer Series ห้าพัน จับยึดชิ้นงานแน่นไม่หลุด แรงจับยึดสูงกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแรงจับยึดคงที่และการต้านทานแรงบิดขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติ สามารถเพิ่มความยาวนิ้วจับได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติ เพิ่มความปลอดภัยในการจับยึดชิ้นงานด้วย Gripper ที่แข็งแรงและแรงจับยึดที่สูง Gripper Zimmer Series ห้าพัน ทนทานใช้งานได้นานในทุกสภาวะ รางเลื่อนเหล็กกล้า เทคโนโลยีเฉพาะจาก Zimmer ที่แข็งแรงแม่นยำและทนทาน สามารถป้องกันของเหลวและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยวัสดุป้องกันการกัดกร่อนชนิดพิเศษ จึงใช้งานได้นานในทุกสภาวะการทำงาน ใช้งานได้นานกว่า สามสิบ ล้านครั้ง โดยไม่ต้องบำรุงรักษา รับประกันการทำงานต่อเนื่องแบบไม่จำกัด เพื่อรองรับการใช้งานในระบบอัตโนมัติอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการหยุดการทำงาน หากท่านมีความสนใจ Gripper Zimmer สามารถสอบถามได้ที่ Factory Max ครับ